สวัสดีครับ อยู่กับผมพิสเอิร์นวันนี้ผมจะกลับมาต่อกับเกม LAst WEEK กัน หลังจาก part ที่แล้วที่ผมนั้นไปเก็บของที่เป็นกล่องของขวัญสีเขียวแล้วก็เด้งมาอยู่ตรงนี้กันเลย ไปเราจะไปกันต่อ นี่คืออะไร ไม่ติด อะไรอะทอนบุ๊กหนึ่งบวกหนึ่ง มันคืออะไร กดผิด ใช้ไม่ติดอ่ะ งั้นไปกันต่อเลย จงตามหามวลสิ่งที่ถูกซ่อน คิดดูก่อนให้เท่าทันไม่ผันผวน จึงค่อยจัดจำแนกนับจำนวนที่ถูกควรจัดจำสู่หนทาง เอ่ย <laughs> ก่อน อ่า เอ้ยเอ้ยตกใจ เฮ้ย what อะไรอ่ะ คือเกิดอะไรขึ้นทำไม น้องหายใจเหรอ ขึ้นแล้ว อ่า ไอหลังจาก part ที่แล้วพอผมได้กดลิงก์โหลดเกมแปลไทยของเกมนี้ผมเพิ่งรู้ว่าการกดดีคือทำให้น้องวิ่ง เอ้ยหรือว่าผมกดดีจนน้องเขาเหนื่อยวะเอ้ยกดดีก็รอบนึงก่อน โอเคกลับมาสู่สภาเอ้า เอ้า เอ้า โอเคทุกคนกลับมาแล้วไปวีเซฟมาเห็นน้องหายใจฮืดฮาดฮืดฮาดแล้วกลัว เอ้ยขึ้นไม่ได้จริงๆนะเนี่ยทำไมอ่ะ เอ๊ะ What อ่า ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปอ่านไอ้นี่ก่อน อ่า อ่านแล้วนะ กดอ่านแล้วนะ ขึ้น อ่า ต้องกดอ่าน ว่าอยู่ทำไมขึ้นไม่ได้ เอาเซฟก่อนเลย อันนี้ไม่แตกอ่ะ ไม่ แต่พอวิ่งรู้แตก อ่าเนี่ย ไปแวะลาก่อน เฮ้ยมันไม่ใช่มือขนาดนั้นเฮ้ย ก็ได้ ได้รับบล็อกคิกอ๋อ ดินต่อพังๆ เฮ้ย เอาไปทวิตเตอร์อ่านไม่ทัน มันเป็นยางลบนั่นแหละ ได้รับ broken pencil เอาไปเยอะแยะ อ๋อ ยางลบหอมหอมมันหวาน นภาหยิบ อ๋อ ลูกอบ เฮ้ย ไอ้เหี้ยโผล่มาแต่ที่ตกใจตลอดเลยพี่ แป๊บนึง หนูใช้ผิดอ่ะ คือหนูจะ save ก่อนอ่ะ เพราะหนู เพราะหนูกลัว เอาไฟล์แรกอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว เอช พี สิบสาม ทำไมอ่ะ ทำไม เอช พี เราเหลือน้อยอ่ะ กิน กินยางลบ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ กินอะไรไม่ได้ งั้นมันไปหา พี่ เดี๋ยว คุณวลีเดินเข้ามาในห้องขณะที่ฉันกำลังค้นของบางอย่าง ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เขานั่งลงใกล้ๆฉัน แล้วเอ่ย แล้วอะไรวะ แล้วเอ่ยทำลายความเงียบขึ้นมา สวัสดี เราเจอกันอีกแล้วนะ แล้วเราก็ติดอยู่ในที่แปลกๆอีกแล้ว เห็นแผ่นกระดาษที่ชั้นล่างนั่นไหม เหมือนมันต้องการให้หาไว้สักอย่าง ถ้าทำตามเงื่อนไขแล้วประตูพวกนั้นได้อาจจะเจอทางออกก็ได้นะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ตอนนี้รู้สึกว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้แฮะ เฮ้ย โรงเรียนบ้านี่ต้องการอะไรกันแน่ฮะ กำลังจะถูกทุบทิ้งอยู่แล้วแท้ๆ เอ๊ะ คุณหมายความว่าตึกนี้กำลังจะโดนรื้ออย่างนั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ บริษัทก่อสร้างจ้างฉันมาดูแลก่อนที่พวกเขาจะเอาคนงานเข้ามาทำลายทิ้งอ่ะ สัปดาห์หน้าก็จะเรียกการรื้อถอนแล้วล่ะ เพราะงั้นฉันจึงต้องมาดูว่าจะมีใครมาช่วยเราได้ไง แต่ว่าไปก็น่าใจหายนิดๆนะ แป๊บนึงนะ ขนาดเธอเพิ่งเข้ามายังใจหาย ฉันที่เป็นศิษย์เก่าก็รู้สึกหวงๆเหมือนกันแฮะ แค่โดนทุบไปก็ดี จะได้ปิดตำนานโรงเรียนลึกลับอย่างสมบูรณ์ หลายๆคนก็จะได้สบายขึ้นด้วย ฉันว่านะ นั่นสินะ เออ ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นต้องหาทางเปิดประตูให้ได้ก่อน สิ่งของพวกนี้น่าจะพอช่วยอะไรได้บ้าง หนู หนูขอเวลาคิดหน่อยก็ หนูขอเวลาคิดหน่อยแล้วกัน ตามสบาย ถ้าเธอหาทางออกเจอแล้วก็ออกไปเลยนะ ไม่ต้องห่วงฉันหรอก เดี๋ยวฉันก็ตามไปเจอเองแหละ แบบนั้นจะดีอย่างนั้นเหรอ เอาเถอะ เป็นเด็กเป็นเล็กต้องรีบกลับบ้านสิ เดี๋ยวคุณแม่จะเป็นห่วงเอานะ หนูไม่ใช่เด็กแล้วนะ เอาอย่างนั้นก็ได้ อ้าว เอ้ย พากผิดเสียงโทษที เอ้า พี่ยังอยู่กับหนูใช่ไหมคะ อ่า ดูอีกรอบหนึ่ง ไว้แต่แล้วพี่ พี่ไม่อยู่ พี่หาย หรือว่าความจริงห้องนี้มันต้องไปเปิดไฟฉายก็ได้วะ Broken Pencil อ๋อ เราต้องเก็บของพวกนี้เพื่อเข้าห้องนี้ป่ะ เข้าได้ มีใครไม่รู้อยู่ด้วย Rotor Candy มีคนอยู่ ทำการเซฟ โทรศัพท์สีแดง ไม่ติด ได้ ได้ยังรสหวาน เฮ้ยเราเราเป็นอะไรอีกแล้วอะ คุยไม่ได้ นิพาได้รับแบตเตอรี่เอ้ยสวย น้องหายใจอะไรอ่ะน้องหายใจไม่ออกอ่ะ หรือว่านี่มันไม่ได้มืดขนาดนั้น ได้รับ ตามบอกตกใจ ทำไมเราหายใจหอบๆอ่ะได้ทอนบุ๊ก อันนี้มืดอ้าไม่ทัน ทำไมน้องหายใจแบบนั้น แล้วนะขอผมขอเก็บไอ้พวกของพวกนี้ให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยไปกันต่อ อันนี้ก็ไม่คุยกับเรายิงไป ดินสอเอ้ยไม่มันมันเขียน eraser ที่แปลว่ายางลบอันนี้ก็ candy save ก่อน อ่ามันตรงนู้นมืดอ่ะต้องใช้ไฟฉายแน่นอน อันนี้อ่านไม่ได้ เฮ้ยมันเดินเหรอ ไม่เป็นไรเรามีนี่อยู่ คุยได้ไหมไม่ได้ ได้ candy อันนี้ก็น่าจะดินสอ broken pencil ดินสอพังๆ หาหนังสือหน่อย หาไปชั้นหนังสือแต่ได้ยางลบแทน ลบหน่อยผู้สาวเอ้าอ่านไม่ได้ไปละ แล้วก่อน ทอนบุ๊ก โรเทนแคนดี้ อ่าแบตเตอรี่ ทำไมเลือดเราน้อยอ่ะไม่เข้าใจสวีป ได้ candy ดูไม่ได้อันนี้อันนี้ติดอะไร รู้ตู้ได้ขนาดนี้เลยหนู อ่ะฮะ ตอนนี้เราเก็บของมาน่าจะเกือบหมดแล้ว เอ้ยยังยังมีตรงนี้เหรอ อันนี้ก็เดินไปเดินมาจัง อันนี้ไม่ได้บอกจำนวนที่หานะ Broken Pencil เอาไปให้ได้ไหมอ่าส่ง ส่งการบ้านอาจารย์ ไม่หรือว่าไอ้ตัวฟ้านี่คือของวางเอ้าเข้าไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ อันนี้ก็ไม่คุยกับเรา อืม เอ้ยลงได้วะ หรือว่าต้องหาไอ้พวกนั้นให้จบแต่ว่า มันมีกี่อัน อ่าได้ทอนบุ๊กเพิ่ม ลงได้ไหม เปิด เปิดประตูเปิด เปิด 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 เปิดสิ ไม่เปิด อืม ขอ ขอห้องนี้ก่อน ไม่มี ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี ไม่มีอ่ะ ไป งั้นไปอีห้อง เอ้า ฮะ อ่ะ ตายได้ไงอ่ะ โอเค ทุกคนตามมาตรงนี้ผมแบบยังไงวะ เดินไปเดินมาสุดท้ายเพิ่งรู้ว่าไอ้ประตูเนี่ยมันใส่รหัสได้ มา แล้วคำใบ้ของรหัสก็คือไอ้ข้างบนตรงนั้นนะไอ้แผ่นป้ายพวกเนี้ย เราต้องเก็บของพวกนี้ อ่า Broken Pencil สี่ และอันที่สองคือไอ้นี่ อ่า อะไรวะ Total Candy เจ็ด แล้วก็น่าจะ ทอนบุ๊กมั้ง ไป อ่า ไว้กดผิดเร็วไปโทษที สี่ เจ็ด สอง เก้า ผิด ได้ไงวะ เอ่อ ไม่ผิดหรอ หรือว่าผมเก็บของไม่ครบ ไหนดูดิ อ่า เนี่ย Broken Pencil Candy แล้วก็ตวีฟ อ๋อ ต้อง ต้อง ต้องเปลี่ยน ติดโทษ ไป กลับไปใส่ก็สี่เจ็ด นี่ต้องเป็นเก้า อ่า สอง ฮะ บางอย่างผมเก็บไม่ครบหรอ อืม เอาไงดีวะ ไม่อยาก ไม่อยากกลับไปหาเลย เดี๋ยวผมตัดใหม่อีกทีนึงแล้วกัน โอเคได้แล้ว <coughs> สี่เจ็ดเก้าสี่ หนังสือมีสี่เล่มไม่ใช่สองแปลว่าผมหาไม่เจอ ไปกันเถอะน้อง อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อยู่ดีก็เปลี่ยนธีม ที่นี่มันออกจะแปลกๆไปหน่อยนะ ฉันคิดว่าไม่มีอะไรปกติในนี้หรอก เพราะงั้นเราควรสบายใจนะ พี่ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้หนูเดินผ่านเหรอ อ้าวคุยด้วยไม่ได้ อ้าว อ้าวเกม ขอแสดงความยินดีท่านผ่านบททดสอบแล้ว ต่อไปนี้คือหนทางที่สวยงามและเปี่ยมสุข อ้าว อ้าว เอาตาม เอาตามหนูมา เฮ้ย just kidding ฉันล้อเล่น พี่ พี่ อ๋อ ตกใจนึกว่าไม่เดิน เฮ้ย แต่ก็ไม่เดินอยู่ดีนี่หว่า ไม่ดิ พี่เขาบล็อกทางไว้เหรอ เฮ้ย ไฟฉายใช้ไม่ได้ ใช่ พวกเราถูกหลอกมาตลอด ภายนอกมันสวยหรู แต่ว่า พี่ ยังไงตอนจบมันก็เจ็บปวดอยู่ดี มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาหรือระยะ หรือระยะห่างหว่างกัน แต่มันผิดที่คนคนเดียว เธอ เธอหมายความว่ายังไง ตอนนี้เราสองคนก็ไม่ต่างกัน เลือกผิดทางถอยกลับไม่ได้ ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลย พวกเราทุกคนก็คิดอย่างนั้น เพราะงั้นจึงเฝ้ารอมาตลอด พิมพ์ เธอรู้ไหมว่าอะไรทำให้เธอต้องจมอยู่กับความผิดไปตลอดกาล ไม่ ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูด แล้วก็ไม่มีวันเข้าใจด้วย ใช่ เพราะเธอมันดีเกินไป แต่แย่หน่อยนะ ที่สุดท้ายความดีพวกนั้นก็ทำให้เธอเป็นได้แค่ฆาตกร ไม่ ฉัน ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น ไม่ ไม่มีโอกาสให้พูดหรอก แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอทำได้ มาอยู่กับพวกเราก็พอ ตายเหรอ เอ้า โอเคครับทุกคน ผมขอตัดกลับมาตรงที่ใส่รหัสอีกรอบหนึ่งนะ พอดีว่าผมเพิ่งนึกได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยคือที่ใส่รหัสใช่ไหม แต่ประตูอ่ะมันมีสองทาง มันอ่ะประตูอีกฝั่งนึงอาจจะเปิดก็ได้ ผมเลยต้องไปหาของใหม่เลย นี่ผมไม่ได้วิ่งนะ แต่น้องก็ยังหอบแหงหอบแหงเหมือนเดิม สี่เจ็ดเก้าสี่ อ่า แต่ไม่เข้าทางนี้ เราจะไปประตูฝั่งขวา ไป ไปเลยนะพา โอ๊ย อ่า เอ๊ะ อะไรอะนภาได้รับไอเทม Can Reader เอาหมายถึง ไอ ดี card เหรอ เดี๋ยว เฮ้ย กลับมาที่ห้องจุดเริ่มต้นเรา นอนอยู่หอมแหงนาทีตู้เอกสาร อ่านดิ นาน นานเหลือเกิน เธอจะเป็นคนจบมันใช่ไหม เป็นแบบนี้ดีแล้วเหรอ พิมพ์ หนูชื่อนภาค่ะ หนูไม่ใช่พิมพ์ อย่าติด พี่ เดี๋ยว อ่า อยากคุยนะ แต่ว่าค่อย ค่อยคุยกันนะ พอดีว่าต้องไปทำสิ่งที่ว่าโรงอาหารก่อนอ่ะ มันน้อง น้องจะตายแหวไม่ตายแหวอ่ะ น้องมีเงินอยู่แค่ยี่สิบบาท ต่อยมิ้ว เออดีขึ้นเยอะเลยหลังจากฟังเสียงคือธาตุคือธาตุ ไป ตอนนี้ก็พร้อมยาวๆ ไปหาไปหาพี่วิน ใช่ใช่ชื่อนี้ป่าวะ เดี๋ยวลืม มา เอ้า คุยไม่ได้ทำไมอ่ะ พี่เดินมาเป็นพ็อปเฉยๆเหรอ อ่าเดี๋ยวนะงั้นตั้งว่าเดี๋ยวผมกลับขึ้นชั้นสองก่อน ตอนแรกเราไอ้นี่เว้ยเรา ไปดิอ๋อเตะ อันนี้บล็อกเหมือนเดิมเราจะไปที่ ชั้นสองแต่ก่อนขึ้นขอถือโชเวลไว้ในมือก่อน เผื่อมันฟาดได้ เราจะกลับไปที่ห้องไอ้เนี่ยไอ้ห้องที่เรา เก็บ ตรงนี้ยังไม่เปิด งั้นเราก็ไปห้องนี้กัน ประตูฮะทำไมอ่ะ อ่าผมจำไม่ได้ว่าห้องไหนที่แบบมันมันมืดห้องนี้เหรอ อันนี้เราลงได้ไหม ตู้เก็บของจ้ะอันนี้ไม่อยู่อ่ะ ไม่เกี่ยว เราฟาดวิญญาณทุกตัวได้ไหม เมื่อความเหมือน เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ เราควรฟาดไหมถ้าเอาแบบจริงๆอ่ะ อ๋อ อ๋อผมไม่ save แป๊บนึงคิดว่าไม่ควรทำไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอไปโหลด save ก่อน โอเคตัดมาตรงนี้ผมพยายามเดินมั่วอยู่คิดว่าน่าจะอยู่ชั้นแรกมันต้องมีสักห้องดิ ฮะ ไป ใคร คุณกูคุณกูไม่ใจดีเฮ้ยเดี๋ยวตามตามมาตรงนี้เหรอ นี่ไง ไม่ไงสเต็ปจู เฮ้ยมันมันตามเฮ้ยมันตามสุดเลยเหรอไปดิทำไมอ่ะ โอ้โหเทปยังไง ตัดฉากนะทุกคน เอ้ย เฮ้ยแสดงว่ามาถูกห้อง อุ้ยเมื่อกี้บ้าเกมทำให้รอด เกือบแล้วเกือบแล้ว เขามา เขามาพบกับเพลงประจำตัวของเขาอะโรงเรียนน่าอยู่ ที่ คุณคุณคุณวลี ออกออกไป อยู่ให้ห่างฉันไว้ บางทีเจ้านั่นอาจจะกลับมา ถ้าถ้าทำจำทำใจดีๆไว้นะ ตอนนี้หนูได้ปฏิทินมาแล้ว ถ้ารีบเอาไปเปลี่ยนตอนนี้ เราจะได้รอดจากที่นี่ด้วยกันไง เธอก็เห็นว่าตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้ว เธอออกไปคนเดียวเถอะ บอกนายจ้างฉันด้วยว่าฉันลาพักยาวๆเลย แล้วก็ลูกสาวฉัน มาริ ให้บอกเธอไปตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันไม่อยากโกหกใครอีกแล้ว เอานี่กุญแจห้องผอ ฉันแอบเก็บไว้รอจนถึงเวลานี้แหละ ทีนี้ก็รีบไปซะ หนู หนูขอโทษที่ทำให้คุณต้องลำบากเพราะหนู ขอโทษ ขอโทษจริงๆ ลาก่อนนะ คุณวลี เอ๊ะ ไม่นะ ไอโรงเรียนของเราน่าอยู่ มันทำแบบนี้กับพี่วลีได้ยังไง ได้เลย หนูจะสานฝันต่อเอง โดยการที่ อ่า หมายถึงเอาปฏิทิน เทปสอง เพลงเศร้ามา เข้าห้องผอกัน ผิดห้องเหรอ เฮ้ย ห้องผอหน้าตาเป็นงี้เหรอ กากบาทรูปอะไรอ่ะ ดูได้ไหม ไม่ได้ ปฏิทิน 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 อ่า นี่ไง รู้สึกว่าจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่สั่งพังอ่ะ เพราะฉะนั้นเซฟเยอะๆ กดผิด เปลี่ยน ทำไมมันถามแบบนี้วะ ลองหาอย่างอื่นก่อนดิ มันต้องมีอะไรบางอย่าง มันต้องมีพิเศษอ่ะ หรือไม่มี หรือผมคิดมาก อ่ะ เปลี่ยนแล้วกัน yes เปลี่ยนปฏิทินเป็น ยี่สิบสอง Tuesday หนึ่งเก้าเก้าสี่ เฮ้ย เปลี่ยนแล้วจากวันจันทร์เป็นวันอังคาร เดี๋ยวก็มีเสียงเด็กเย่ เอ้ย ออกมาแล้ว กลับเข้าได้ไหม ไม่ได้ วันอังคารแล้ว สบายใจ Day complete see you tomorrow จบแล้วเหรอ เริ่มอีกแล้วสิ นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ สวัสดีครับ ยังมีชีวิตยังมีชีวิตอยู่ที่นะครับ คุณ ไม่ต้องย้ำหรอก ผมเบื่อเสียงคุณเต็มทีแล้ว คุณต่างหาก ยังไม่ได้ไปมุดผุดไปเกิดอีกหรือไง โทรโทรอย่าเพิ่งไล่กันแบบนี้สิ ที่ผมโทรมาก็แค่เรื่องข้องใจนิดหน่อยเท่านั้นเอง ผมกำลังสงสัยว่าผมต้องการอะไรจากเด็กคนนั้นใช่ไหม คุณรู้นี่ใจ คุณไม่รู้ใจผมจริงๆ อย่างนี้ค่อยคุยกันง่ายหน่อย ผมรู้ทุกอย่างที่อยู่ในหัวคุณนั่นแหละ รู้แม้กระทั่งประโยชน์ต่อไปที่คุณจะพูด ผมพยายามที่เชื่อเรื่องนั้น แต่เอาเถอะ คราวนี้ก็ตอบกับเรื่องที่ผมสงสัยมาให้หมดเลยได้ไหมล่ะ อย่างแรกเกี่ยวกับเด็กคนนี้ บอกเลยว่าเธอไม่มีอะไรพิเศษเลยก็แค่เด็กธรรมดาคนหนึ่ง นอกจากความสามารถในการคงอยู่แม้ในสภาพแวดล้อมที่ถูกกลืนกินไปเรื่อยๆ อะไรนะ ผม ผมไม่เข้าใจอ่ะ ไม่ต้องทำเป็นไขสือเลยนะคุณผู้อำนวยการ คุณเองไม่ใช่เหรอที่สร้างไอ้สภาพแบบนี้ขึ้นมา เลิกซ่อนอยู่ในมุมมืดแล้วออกมาเจอกันตัวต่อตัวสักทีสิ เออ ผมแค่เป็นห่วงว่าการโกหกของคุณมันจะไม่รุนแรงเกินไปหน่อยหรือเปล่า หรือเรื่องความเป็นความตายพวกเนี้ย เฮ้อ ทำอย่างว่าคุณไม่เคย ผมไม่สนหรอกนะว่าสร้างโรงเรียนของคุณจะเป็นยังไงต่อ ขอแค่จบเรื่องนี้ลงได้ ผมก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว หมายความว่ายังไงที่จะจบล่ะครับ ก็ง่ายๆ แค่ส่งแกไปลงนรกทุกอย่างก็จบแล้ว อ่า ผมว่าเราควรหยุดบทสนทนาเท่านี้ไว้ก่อนดีกว่า ไว้คุณสงบสติอารมณ์ได้เมื่อไหร่ผมจะติดต่อกลับเข้าไป ราตรีสวัสดิ์ตลอดกาลนะครับ คุณผู้กักขัง นับว่าคุณวาวีไม่ได้ตาย Tuesday ยี่สิบสอง หนึ่งเก้าเก้าสี่ ฮะ เดี๋ยว ทำไมอ่ะ ทำไมถึงยังกลับมา เฮ้ย เป็นวันอังคารจริงด้วย เอ๊ะ ตู้เอกสาร ยินดีได้เจอกันอีกครั้ง ผมดีใจที่พวกเราผ่านวันจันทร์มาได้ด้วยกัน เออ ผมอยากให้คุณคิดนะว่าเราเดินไปพร้อมๆกันน่ะ ตอนนี้ผมเพิ่งจะเข้าใจบางอย่าง แต่คงยังไม่สมควรที่จะบอกคุณในตอนนี้ เท่าที่บอกได้ก็คือโรงเรียนนี้กลายเป็นเขตอับของช่วงเวลาประมาณนั้น ถ้าคุณไปผ่านไปถึงวันศุกร์และจบการศึกษาไม่ได้ คุณจะติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล คุณจะไม่แก่ ไม่ตาย และถูกแช่แข็งกาลเวลาไปพร้อมกับที่นี่ ดังนั้นคุณต้องพยายามให้มาก แต่ไม่ต้องกังวลเลยไปบอกคิดว่าผมอยู่เคียงข้าง อีกอย่างผมเพิ่งเข้าใจว่าไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวที่คิดว่าการเรียนมันยากลำบาก พวกเขาต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากตายตายไปซะ คุณคงพอเข้าใจว่าการถูกคาดหวังมันทรมานทุกคนก็คิดแบบนั้น พวกเขาพยายามจะส่งเสียงไปให้ถึงหวังจะเปลี่ยนแปลงไว้ได้บ้าง แต่สิ่งที่ผมได้ยินกลับมาเพียงแค่เสียงกรีดร้อง มัน มันช่างน่าเศร้าอ่ะ เท่าจริงๆนะ ถูกเคลือบฉาบไปด้วยชื่อเสียงและคำชม จะมีใครสนใจว่าข้างในเจ็บปวดแค่ไหน ดังนั้นมันเป็นหน้าที่ของคุณ และก็ผม ไม่ต้องสนใจอะไรมากหรอก แค่ช่วยนักเรียนทุกคนให้ได้ก็พอ แม้ว่าแรกๆจะถูกตามรังควาน แต่ทีพวกเขาก็ทำเพื่อเขานะ แต่เราก็ทำเพื่อเขานะ ผมหมายถึงอย่างนั้นน่ะ เพราะงั้นมาพยายามด้วยกันเถอะ ผมว่าการที่เราทั้งสองคนน่ะได้เข้ามาที่โรงเรียนอีกครั้ง จะต้องไม่มีอะไรเพิ่มเติมและหาวิธีจบเรื่องทั้งหมด ด้วยวิธีการที่ดีกว่า และการเปลี่ยนปฏิทินไปเรื่อยๆแน่ๆ สำหรับวันนี้คุณแค่เปลี่ยน คุณแค่ไปเรียนวิชาต่างๆตามปกติ ครูสอนอะไรมาก็ฟังๆไปเถอะ อย่าลืมเปิด อย่าลืมปิดประตูตอนออกจากห้องทุกครั้ง ขอให้โชคดี แล้วเจอกันนะ อ่า หนูว่าเอางี้ดีกว่าสำหรับ LAst WEEK ใน อี พี นี้ผมก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยต่อ part ถัดไปในวันถัดไปครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารแล้ว แต่วันที่ผม cast เป็นวันจันทร์ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้ว สวัสดีครับ